อยู่สมุทรปราการมาตั้งหลายปีเพิ่งจะมีปีนี้นี่แหละค่ะที่เข้ามาไหว้พ่อช้างเอราวัณเข้าผู้ใหญ่ 250 บาทนะคะ ต่างชาติจะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ ส่วนเด็กเนี่ยก็จะครึ่งราคาค่ะ ที่ส่วนสูงไม่เกินก็ไม่เสียนะโดยรอบพ่อช้างสามเศียรนะคะ
โดย
มีจุดให้เราไหว้บูชาเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ รวมทั้งหมดเนี่ย10 จุดเลย ไม้ธูปเทียนเขามีให้ฟรีนะต้องซื้อเพิ่มนะคะ
ไม่
แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะไหว้แค่ข้างหน้าพ่อช้างพอนะคะ แล้วก็จะพาเข้าไปข้างในค่ะรอบนี้เป็นรอบที่
ค่ะ
2 แล้วนะคะ ซื้อผลไม้ 5 อย่างถวายด้วยค่ะขอเรื่องการงานการเงินโชคลาภได้เลยนะคะห้ามลบหลู่หรือว่าขออะไรที่มันเป็นไปไม่ได้นะเข้ามาข้างในต้องแต่งตัวสุภาพนะคะ
ค่ะ
ใครที่เผลอใส่ขาสั้นหรือว่าใส่เดี่ยวมาเนี่ยทางพิพิธภัณฑ์เขามีผ้าคลุมให้นะคะ ส่วนนี้จะเป็นชั้นกลางนะคะ บอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยสวยมากทั้งหมดมี 3 ชั้นนะคะ มีชั้นใต้ดินชั้นกลางแล้วก็ชั้นบนค่ะเดินขึ้นบันไดก็ได้นะคะ
ค่ะ
ในชั้นบนสุดแต่ว่ารอลิฟต์ดีกว่านะ เพราะว่าใครที่แบบว่ารู้สึกว่าไม่เมื่อยหรืออะไรเนี่ยเดินขึ้นบันไดได้เลยนะแต่เคยมารอบแรกแล้วก็คือเวียนหัวมากขึ้นมาบนชั้น
ขึ้น
2 เรียบร้อยนะคะเลี้ยวขวามาแล้วก็เดินขึ้นบันไดนิดนึงค่ะ จะมีพระพุทธรูปให้เราได้กราบไหว้แล้วก็เดินชมกันค่ะ บอกเลยว่าชั้น 2 ก็สวยไม่แพ้กันเลยส่วนชั้นใต้ดินเนี่ยจะเก็บพวกวัตถุโบราณต่างๆนะคะ
ส่วน
ไม่ได้ถ่ายมาให้ทุกคนดูนะ เดินกันเหนื่อยแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ ทางออกเนี่ยจะมีแค่ทางเดียวนะคะ จะผ่านทางร้านแบบนี้เลย จะเป็นเหมือนร้านค้านะคะ มีของฝากต่างๆ มีน้ำขายนะคะ รวมถึงของชิ้นเล็กๆ พวงกุญแจแล้วก็ไปถึงของชิ้นใหญ่ ๆ เลยค่ะ พอเดินออกมาเสร็จแล้วเนี่ยตรงส่วนนี้เนี่ยจะเป็นร้านค้าร้านอาหาร บอกเลยว่าราคาปกตินะ เราก็ให้เยอะมากอร่อยด้วยค่ะ ใครที่เดินเหนื่อยๆหิวๆก็แวะทานได้เลยนะการเดินทางมาช้างเอราวัณนะคะ
นะ
ลง BTS ช้างเอราวัณแล้วก็เดินย้อนกลับมาอีกนิดนึงก็ถึงแล้วค่ะ